ดูดิมันยิงอยู่ตรงนั้นปุ้งปุ้งปุ้งแล้วมันก็หายไปยิงกูมาสองดอก
ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ยไปเลยเว้ย
แล้วก็เลิกกันเหรอเลิกกันเลยเหรอ
เออ
ไปเลยเว้
นี่ยิงเล่นคนหรือ AI
ยไปเลยเว้ย
คนดิ
อ้าวทำไมมันยิงสองดอกมันเลิกวะ
เจ็บคอ
มันโดนฆ่าไปแล้วหรือเปล่า
เออสงสัยมั้งไป
ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ย
อ๋อเหี้ยภาษีแต่หา
ไปเลยเว้
เราตามมันไม่ทันป่ะมันก็พูดอยู่
ย ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ยตื้อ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 
เสานี่คืออะไรเสาชุบเหรอ
เออใช่
ตื้อ
อ้าวมีชุบด้วยเหรออยู่นี่
ชุบได้นั่นน่ะวิ่งไปที่เสาสีเขียวอะ
ไปเลยเว้ ยตื้อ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 
ก็ไปคนเดียวก็พอมั้ง
ไม่ก็ไปด้วยกันเลยไงก็นั่น
เดี๋ยว ก็ไปด้วยกันไงแต่หมายถึงว่าไปกดคนเดียวเอา mark เอาไปเซ็ต
รอด้วยไปคนเดียวเลย
กู mark เหรอกูนี่หว่าโทษที
เออ กูก็ว่าง
ออกไงอะ
ก็กดที่เห็นว่าเลิก mark อะ
ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ย
ไปเนี่ยไม่ใช่วงไอ้ที่มึงไอ้นั่นน่ะ
ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ยไปเลยเว้ย
วงไหนอะ เฮ้ยมันมีไอ้นี่แว่กล้อง คูณสอง ซูมอะ
มีอยู่แล้ว ใครวะ
ไอ้เฮ้ย
เฮ้ย
Please recall me.
เอาไปละ
ไหนวะอยู่ไหนบอกดิ
อยู่ข้างหลัง ไอ้ชะไหน
เปิดไมค์ไม่ได้
ตายแล้วตายแล้วใครยิงมึงยิงเหรอเดี๋ยวโทษเดี๋ยวขึ้นแม่
เห็นแล้ว กู
โอ้ยพ่อ
น่ะ ไหนใครดาวอยู่ไหนไม่มีนี่
เฮ้ย
เฮ้ยมีอีกไหมข้างหลัง
เห็นอะไรละไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นอยู่ในบ้าน
ไหนวะ
ไม่ได้เห็นแต่เห็นลายปืนมันยิงอยู่
โอ้ยมัน ปีนบ้านเลย
เอาเข้าประกบข้างนั้น
นี่ไง
เข้าประกบข้างเดี๋ยวกูเข้าประกบข้างหลัง
นี่ไง
ไหนยิงยังตายยัง
ตาย ดาวแล้วตายแล้ว
โอเค มันหนีออกมามึงเจอกูแน่
ฮึบ
ไอ้สัสเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้เบอร์หนึ่งอะ
ฮึบ
ไอ้เบอร์หนึ่งไปไหนลูก
นี่ไงกูยืนอยู่เนี่ยกูยืนอยู่เนี่ย
อยู่นอกเหรอ อ๋อ อ๋อมึงยิงเข้ามาข้างในเหรอ
เก็บ ไปเร็วอึบ
Awesome.
ไอ้เด็กที่นี่มันเก็บของอย่างเดียวเลยวะ
เออไล่เก็บของที่เดียวเลย
อึบ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เร็ว
ไหนยิงเหรอ
ใครยิงวะ
เก็บ
ใครยิง
อึ
อ๋อนี่อ่ะ
ไม่มีอ่ะ
บไปดิ
ยิงมึงเหรอ
เนาะเด็กนี่ไง
ไม่ได้ยิงลูกกูอยู่นี่อ่ะ
นี่ไงเก็บปุกปักปุกปักอยู่ข้าง
อ๋อใช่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  อันนั้นถูก
เอาไอ้เหี้ยนั้นสงสัยออกแล้วล่ะไอ้เบอร์สี่อ่ะ ไม่ไปสักทีไง
ไม่ไปอะไรเราไม่ตายมันตายก่อนไง
แถมไม่เปิดไมค์ด้วยเหรอ ไอ้มัน
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ยิงอยู่ตรงเสาวะโคตรไกลเลยยิงตรงเสา
ไม่พอ
ไปดิ
เดี๋ยวดิ
เข้าไปในผ้า
เข้าไปก่อนนะ
เข้าไม่ได้
เดี๋ยวก่อน ไปละเอาละอันเดียว
ตามมันก่อน
เลือดกูไปไหนวะเลือดใหญ่ไม่มีเลย
โอ้ย
แล้วใหญ่ไหมวะ
ไม่มีแต่ไม่ได้ใช้แล้ว
กูมี
เทอ่ะ
อยู่
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยมีไอ้กระเป๋าเขียว10
รอด้วย
อันแล้วอะ
เฮ้ยเจอแล้ว
ไหนอะ
นี่
ดาวใครดาววะไม่มีนี่ว่ะ
Help! I'm being Please recall me.
โอ้ เรียบร้อยดาวไปสิ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป กำลังวิ่งไปรอก่อนกำลังวิ่งไป กำลังวิ่งไป
Awesome.
กำลังวิ่งไปเพชรกำลังวิ่งไป
เฮ้ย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 
เก็บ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 
เฮ้ยอย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง ไอ้ลองซ้ายซ้าย
Awesome.
ล่วง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ย
อ๋อโอเคเห็นแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยมันอยู่บนหินนะ
เห็นแล้ว
โอ้เพียบเลยคนนี่สัตว์ ช่วยก่อนช่วยก่อน
ไม่ได้
ไม่
มันสองตัวเห็นแล้ว
โอ้
มันเพื่อนมันอยู่ข้างบนนอนอยู่ตัว
ตาย
ก็ใช่มี
หนึ่ง
ตาย
สี่ตัวห้าตัวตรงนั้นอะ
สีเทาเลย
เฮ้ยแสดงว่ามึงไอ้นี่กันนะเดมึงหัวกันนะเด เพราะที่มึงมีได้สี่ตัวต้องเจอกันมึงต้องยิงกันก่อนกูแล้วดิ
เอาเหลือใครอ่ะ
มึงหัวกันปะเนี่ยไอ้สัตว์
ใครวะเบอร์หนึ่งใครอะไม่ใช่แล้วไม่ใช่เรา
เอาเพื่อนยังอยู่ เบอร์หนึ่งไ
เบอร์หนึ่งเขา
มึงถ้ากูเห็นแค่สองตัว
อเพื่อนจีนไง
ออกเลย
กูเห็นสองตัว
ไม่ตายแล้ว
ตายแล้วไม่สำคัญ
กูเห็นสองตัวเมื่อกี้เนี่ยรับ
อืม
อะไรวะกดเอ้ยเย้ได้ปืน เป็นวันปะโถ่เอ้ย ติดตั้งเลย มันนับวันเลยปะวะ
แล้ว
ไหนตังวะ
อุ้ยเอ้ย ได้ MVP
น่าจะได้ละ
มันอะ
อะไรวะเนี่ยเสื้อผ้ามีมากกว่าซ้ำกันมากกว่า20 ชิ้น
เอามันยังอยู่อีกเหรอ
อะไรอ่ะ อันนี้เหรออันนี้คือซ้ำกันเหรอ
มึงไปเลย มึงไปเลย ไปไหนก็ไปไปไปไอ
เฮ้ยได้ชุดอะไรอ่ะ
ไปไหนก็ไปไปอีกเนาะ
เฮ้ยชุดนี้เท่นี่
ไอชุดที่มันรวมกับไอเนี่ย
อืมแล้วก็มีหน้ากากอีกตัวง่ะหน้ากากอันหนึ่งอ่ะ หน้ากากอ่ะ
อันนี้คือมีวันหมดอายุหมดเวลาเหรอดูตรงไหนว่าหมดเวลาวันไหน
มีแต่ตัว นี่
ไหน
อ๋อเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย3 วันเนี่ยเหรอกูไปเอาจากไหนวะ
เฮ้ยมีไมกี้เอ็กด้วย ไปเอามาไหนวะ
ไม่เช็คด้วยเหรอ
เออ
เปิดอะไรที่ดูได้นะ
0/1คืออะไรวะ
ใส่แว่นด้วย เอ้ย เย็นนี้จะกินไก่ไหมถ้า ใคร MVP อ่ะ
อ๋อถ้าใส่มันก็จะเหลือ0โอเคโอเค get
ไปเลยไปคนที่ไม่เข้าพวก ไปไหนก็ไป
อ๋อ get ละ get ละ
ไปไหนก็ไปไปคนไม่เข้าพวก
อ๋อ get ละอ้าวแล้วทำไมมันใส่ไอ้นี่แล้ววะ
ไปไหนก็ไปไปคนไม่เข้าพวกมึงไม่ไปสักที
กระเป๋าไอ้กระเป๋าเนี่ยเหรอที่มึงบอกหายแบบเนี้ยเหรอ
เออ
หายได้ไงวะ
ไม่รู้
เออ
เหี้ยอะไรมาเลยไม่มีนี่เลยเฮ้ยอะไรอ่ะมีท่าทางด้วยเหรอ อันนี้อะไรวะเนี่ย รวมคืออะไรวะ
ลุกไปขึ้นเลย
อะไรวะอันนี้คืออะไรวะอ๋อมันอยู่ข้างล่าง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยเหี้ยพ่นไอสัตว์
มันมีแสง
แรกคืออะไรวะ
ไอตอนที่โดดลงมามีแสงสายลุงด้วย
กดยังไงแรกก็คืออะไร
มีเห็นแสงปะ
เห็นแสงสายลุงที่
กดแรกคือยังไงอ่ะ มันไม่โดนไอสัตว์
มือ ที่มืออ่ะไม่ใช่
มีที่มือที่ขาด้วยอะ
ใช่
มันอยู่กับปุ่ม home อ่ะ
ไหนอะ
เนี่ย
ทำไมอะ
ก็มันกดไม่ได้มันโดนปุ่ม home เนี่ยกดไม่ปุ่ม home
ก็เลื่อนเลย
เลื่อนยังไงเลื่อนยังไงอ่ะ
เลื่อนโฮมอะ มันก็ตั้งค่าเลย
ไม่มีมันอยู่ตรงนี้ตลอด หมายถึงว่าไอ้ home กวมันอยู่ตรงนี้ตลอด
ไม่มันต้องตั้งค่าแล้วก็เลื่อนในตัวนี้ขึ้นมา
เอาได้เหรอ
เออ
เหี้ยอะไรมารอ เฮ้ยภารกิจรายวัน รับ รับ
ก่อนเลย
ขออะไร
อะไรหนู
เอาอะไร
อย่างนั้นนะ
มึงจะเอาอะไร
จอดอ่ะเลือกใครจะเลือกด่าน
อ๋อเรื่องด่าน ไม่ได้ว่าอะไรจะทำหน้าอย่างนั้นทำไมอ่ะเหมือนพ่อจะว่าตลอดเวลาว่าเลย ติดตั้งทันที อันนี้ทำอะไร
อืม
อ๋อ quest มึงใช่ไหม
เออ quest ที่ทำแต่ละด่าน
ไปด้วยกันได้ไหม
ไปได้บอกให้ช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ย
แต่เพื่อเซ็นชื่อเพิ่ม
แสดงว่าไม่ได้เข้ามารับ เออ
อ๋ออันนี้ก็คือต้องเสียตังค์
ใช่ต้องเสียตังค์อย่างเดียว
ควรจะเสียไหม
เออควรเลย อืมคุ้มอยู่
200เลยนะ
อืม
200ได้300ก็คุ้มปะล่ะไอ้เหี้ยได้เหรียญ300เหรียญแต่เสีย200เหรียญ
อ้าว มันมีคนเล่นไม่ได้
แล้วใครอะ
หัว มึงเด้พอมีเอ้ยแค่1,000เลยเหรอก็แพงอะเด้
โอ้ อึ๊บ
อะไร ให้ไปดูอยู่เขาบอกว่าถ้าสมัคร
โอ้
YouTube Premium รับสิทธิพิเศษเฮ้ยเหรอไปดู YouTube Premium เอ้ยเป็นลูกไก่เดียวไปทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ส่ง
เอาให้ส่งให้เพื่อนเหรอเพิ่มอะไร ไม่ได้เพิ่มอะไร
ไม่เพิ่มเลยก็ส่งไปงั้นแหละเออ
เพิ่มความสัมพันธ์ อะไรกันเนี่ย ติดตั้งทันที อะไรอ่ะ
ทำ
อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
ไม่ใส่หัว เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
รับมาดิ รับมาดิ รับหมดอ่ะ ทำอะไร ออกให้ออกให้ นี่เล่นยังไง ต้องทำอะไร30 ไม่ต้องทำอะไรเหรอ
เปลี่ยนตัวเอ้ยใคร
นี่เหรอกดอะไรไปเหรอ
อืม
เออ
UC นี่
เลื่อน ไอ้นี่ออกไปไหนไป
อันนี้ต้องทำอะไร
ไปคนไม่เข้าพวก ไม่พ่อไม่ใช่น้าด้วย
ไปเกินไป
ไปยี่คนไม่เข้าพวก
เฮ้ย
ไอ้เสื้อแดงมันยังไม่ออกสักที
รวมแล้วเอาไปเปิดไอ้นี่เหรอ
เบื่อ
ใช่เออเปิด
นี่คือต้องใช้เหรอคืออะไรกล่องพลาสติก30
เบื่อมาก
UC คืออะไรวะ
เบื่อมากอ่ะ
เฮ้ย ใช้ดูดิ
อ๋อไม่ต้องไป
เบื่อมาก
มันต้องเก็บให้ครบเท่าไหร่เท่าไหร่
รับส่วนลด30 UC เมื่อ จ่ายกับกล่องพลาสติกอ๋อเป็นส่วนลด
อืมเป็นส่วนลด
ทำไมแบตกูเหลืองอ่ะเฮ้ยทำไมเป็นทำไมแกเหนือเดี๋ยว
แบบเหลืองพ่อเปิดโหมดดูปะ
ของมึงเป็นเขียนว่าอะไร
เออใครไม่ต้องกด กดไม่ได้เออต้องกดยกเลิกกดยกเลิก
ได้ดิ
นี่กดอย่างนี้ก่อน มันถึงจะเข้าเกมได้